ไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่งใจเย็นใจเย็นมองกล้องมองกล้อง
ฮะ
อันนี้ไลฟ์สดหรือกล้อง
กล้องพี่กล้อง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ 3 วัน 2 คืน Fight Night วันนี้พวกเรานะครับ Mr. Fight และทีม CFFL มาอยู่กันที่ลาดพร้าววังหิน พบกับนักสู้ด้านซ้ายมือชื่ออะไรครับ
ชื่อมัสครับ
มัสมาจากไหน
มาจากปทุมธานีครับ
มัดมาจากปทุมนะ ขวามือชื่อ
ชื่อฮอตครับพี่มาจากนวมินทร์ครับพี่
ฮอต ฮอตนวมินทร์นะครับผมมาเจอกันในกติกาอะไร
Mr. Fight ไทยแลนด์
ไม่ใช่มาเจอกันในกติกาอะไร
อ๋อกติกาไม่ใช่มวยไทยครับ
ตื่นเต้นไหมเนี่ย
มวยไทย ตื่นเต้นจะพูดผิดแล้วเนี่ย
อะ
นิดหน่อยครับ
สากล
มวยไทยครับ
มวยไทยนะตื่นเต้น ไฟล์แรกใช่ไหม
นิดหน่อยนิดหน่อย
เราอะ
พูดเพียเลยเอาคนละเอาคนเปลี่ยนป่ะ
ซ้อมมาบ้างปะ งานเดียวนะ ไม่เคยต่อยฮะโอเคเจอกันในกติกามวยไทยไม่ใช้ศอก
ไปกินเต้นแล้วตอนนี้ เต้นแล้ว
ไม่ได้ชาร์จ โนการจับด้วย
เชื่อฟังได้อยู่ประสบการณ์อยู่
จะรั่วตาก็
กล้องมันเยอะจังวะกูวิ่งไม่ถูก
ตีไม่ยังต่อยโคตรโหดเออ
พร้อม
จะรับได้ไหมที่ว่าไปเนี่ย
พร้อมชก
ดีความสว่างลงหน่อย
ใครมาดูผู้ชายชกมวย ยอมรับมาตากล้องไหวหรือเปล่า ไม่ไหวแล้ว
หันหน้ามาหันหน้ามาหันหน้ามา
ฟิลฟิลน้ำมาดิ น้ำน้ำเปล่าให้กูหน่อยคนหนึ่งน้ำเปล่าคนหนึ่งครับ
หันหน้ามาหันหน้ามา อย่าหันหลังมาเร็วชก
แต่กล้องไม่ไหวครับเพลียแล้ว
เออเหนื่อยที่หมายเลย
แต่กล้องไหวปะมวยจะไปลงกันอีกทีนะครับ หน้าเพจแต่ว่าในไลฟ์สดเน้นบรรยากาศงานนะครับ
อ่าเขาโดนคนกันด้วยครับ ไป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 
มวยนิดหน่อยนะครับที่เหลือก็ฟังผมพูดครับ
ฮะ